อ่ะมาอีกหนึ่งข่าวค่ะเรื่องนี้ต้องบอกว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยใกล้ตัวเข้ามาทุกทีนะรวมถึงคณะรัฐมนตรีด้วยเพราะว่าเมื่อวานนี้ค่ะทางด้านเลขาธิการนายกรัฐมนตรีสั่งการให้พ่นยาฆ่าเชื้อที่ทำเนียบรัฐบาลแล้วก็สั่งห้ามคนที่ติดตามรัฐมนตรีทุกคนขึ้นตึกทั้งตึกบัญชาการแล้วก็ตึกไทยคู่ฟ้าอย่างเด็ดขาดนะหลังจากที่มีข่าวออกมาค่ะว่าตำรวจติดตามของนายอุตตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังติดเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งล่าสุดค่ะทางด้านนายอุตตมะเข้าไปตรวจแล้วนะคะตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ตอนนี้กำลังรอลุ้นผลอยู่นะนี่เป็นภาพขณะที่นายอุตตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเดินทางไปตรวจคัดกรองเชื้อโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งค่ะช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ตอนนี้อยู่ระหว่างการรอผลตรวจนะคะซึ่งระหว่างนี้เนี่ยท่านก็กักตัวเองค่ะตามมาตรการ สิบสี่ วัน ต้องบอกว่านายอุตตมะตกเป็นผู้เสี่ยงติดเชื้อทันทีหลังจากที่ตำรวจติดตามนายหนึ่งมีอาการเข้าข่ายกลุ่มเสี่ยงที่จะได้รับเชื้อโควิด สิบเก้า คือป่วยค่ะอาเจียนแล้วก็หายใจติดขัดตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และพอไปตรวจปุ๊บก็พบว่าเป็นผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า อยู่ระหว่างการรอให้กระทรวงสาธารณสุขประกาศอย่างเป็นทางการทีนี้ค่ะมันก็มีกระแสข่าวออกมานะคะว่าเอ๊ะตำรวจติดตามคำว่าตำรวจติดตามเนี่ยใกล้ชิดขนาดไหนตอนแรกก็มีคนบอกว่าตำรวจติดตามนายนี้เนี่ยนั่งรถตู้คันเดียวกันกับคุณอุตตมะแต่ว่าอีกหนึ่งกระแสข่าวก็บอกว่าไม่ได้นั่งรถตู้คันเดียวกันเป็นแค่ตำรวจที่ขี่มอเตอร์ไซค์นำขบวนอันนี้เรื่องนี้ยังไม่แน่ชัดนะมีสองกระแสข่าวออกมา ทางด้านนายธนกรวังบุญคงชนะเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านเปิดเผยค่ะว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นนะคะทราบว่าตำรวจคนดังกล่าวเนี่ยมาทำงานพุธที่ สิบเอ็ด มีนาคมวันเดียวแล้วก็หยุดไปแต่ว่าเพิ่งทราบตอนหลังค่ะว่าไปรับเชื้อคือติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจส่วนนายอุตตมะไปตรวจแล้วค่ะแล้วก็อยู่ระหว่างการรอผลซึ่งระหว่างนี้หยุดปฏิบัติหน้าที่ทันที สิบสี่ วันนะคะโดยจะทำงานที่บ้านผ่านทางวิดีโอคอนเฟอเรนซ์นอกจากนั้นค่ะทางด้านนายประสงค์ภูลธเนศปลัดกระทรวงการคลังก็ได้เข้าไปดำเนินการตามขั้นตอนของกระทรวงสาธารณสุขโดยได้ประสานให้เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบตามระเบียบพร้อมทั้งสั่งการให้เจ้าหน้าที่พ่นยาฆ่าเชื้อทุกที่และสุดท้ายนะคะเขาบอกว่ายืนยันค่ะว่าตำรวจคนดังกล่าวเนี่ยไม่ได้นั่งในรถตู้คันเดียวกันกับนายอุตตมะแต่ว่าเป็นชุดติดตามรักษาความปลอดภัยที่นั่งในรถนำไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์นะนั่งในรถนำขบวนนะคะ มาดูไทม์ไลน์กันนิดนึงค่ะไทม์ไลน์การเดินทางของนายอุตตมะต้องบอกนะว่าผลยังไม่ออกนะอันนี้เราเขียนไทม์ไลน์มาให้ดูกันก่อนไทม์ไลน์ก่อนที่จะเป็นผู้เสี่ยงติดเชื้อโควิด สิบเก้า พุธที่ สิบเอ็ด มีนาคมค่ะ สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม เก้าโมง คุณอุตตมะไปประชุมคณะกรรมการตลาดทุนไทยร่วมกับผู้บริหารระดับสูงของธนาคารแห่งประเทศไทย ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ที่อาคารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ถนนรัชดาภิเษก พฤหัสบดีที่ สิบสอง มีนาคมค่ะ สิบ โมงไปตรวจเยี่ยมองค์การสุราที่จังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อติดตามความพร้อมการจัดสรรแอลกอฮอล์ให้กับประชาชน ร่วมกับอธิบดีกรมสรรพสามิต ผู้อำนวยการสำนักงานสลาก และผู้อำนวยการธนาคารออมสิน จากนั้นค่ะ เที่ยงนะคะเดินทางกลับมาที่กระทรวงการคลัง เพื่อหารือมาตรการการดูแลตลาดหุ้น ร่วมกับนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ รองนายกรัฐมนตรี วันจันทร์ที่ สิบหก มีนาคมค่ะ สิบ โมงตรงประชุมร่วมกับนายกรัฐมนตรี และนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ รองนายกรัฐมนตรี เพื่อเตรียมมาตรการก่อนเข้าประชุมคณะรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาล อังคารที่ สิบเจ็ด มีนาคม เก้า โมงค่ะ ประชุมคณะรัฐมนตรีร่วมกับนายกแล้วก็ครม.ทั้งคณะ ก่อนที่จะแถลงข่าวร่วมกับครม.ในช่วงบ่าย พุธที่ สิบแปด มีนาคม เก้า โมงตรง ประชุมร่วมกับผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงการคลัง อธิบดีและผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ก่อนที่ช่วงบ่ายค่ะ เดินทางออกจากกระทรวงไปตรวจร่างกาย แล้วก็เข้าสู่การกักตัว สิบสี่ วัน โดยคาดว่าจะรู้ผลตรวจติดไวรัสโควิด สิบเก้า ช่วงบ่ายวันที่ ยี่สิบ มีนาคมก็คือวันพรุ่งนี้นะคะ ล่าสุดวันนี้ค่ะ นายดิษฐทัศน์โหตรกิจ เลขาธิการนายกรัฐมนตรีได้ยกระดับการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ภายในทำเนียบรัฐบาลอย่างเข้มข้น ทั้งการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อที่ตึกไทยคู่ฟ้า ตึกบัญชาการ รวมถึงพื้นที่ต่างๆ ภายในทำเนียบรัฐบาล เมื่อคืนวานนี้ค่ะ แล้วก็ให้ดำเนินการในพื้นที่จุดเสี่ยงอย่างต่อเนื่องทุกวัน พร้อมจัดระบบคัดกรองไข้นะคะ แล้วก็สนับสนุนให้ใส่หน้ากากทุกคน ให้มีเจลแอลกอฮอล์ล้างมือในทุกจุดด้วย ขณะที่วันนี้ค่ะ ให้หัวหน้าทุกหน่วยงานซึ่งมีเจ้าหน้าที่เข้าปฏิบัติงานภายในตึกบัญชาการ ในวันประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อ สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา ทั้งจากหน่วยงานภายในทำเนียบรัฐบาล และจากหน่วยงานภายนอก เข้ารายงานตัวเพื่อให้ข้อมูลบุคคลที่อยู่ใกล้ชิด หรือสัมผัสกับผู้ป่วยโดยผู้ที่มีความเสี่ยงสูงให้หยุดงานเพื่อเฝ้าระวังสังเกตอาการอยู่ที่บ้าน สิบสี่ วัน ส่วนผู้ที่มีความเสี่ยงต่ำค่ะ ให้ใส่หน้ากากแล้วก็ใช้แอลกอฮอล์อย่างสม่ำเสมอ โดยทั้งสองกลุ่มถ้ามีอาการให้รีบไปพบแพทย์แล้วก็แจ้งหัวหน้างานทันที โดยเฉพาะบุคคลที่มีประวัติสัมผัสใกล้ชิดกับนายตำรวจคนดังกล่าว ให้มารายงานตัวแล้วก็ให้หยุดสังเกตอาการที่บ้านเป็นเวลา สิบสี่ วันหากป่วยให้ส่งโรงพยาบาลเพื่อวินิจฉัยและรักษาทันที พร้อมกับยกระดับการรักษาความปลอดภัย คือห้ามไม่ให้ผู้ติดตามที่ไม่มีหน้าที่ในภารกิจขึ้นตึก ขึ้นตึกบัญชาการ ตึกไทยคู่ฟ้า รวมถึงสถานที่จัดประชุมภายในทำเนียบรัฐบาลค่ะ ส่วนเรื่องของคุณอุตตมะอย่างที่บอกกันไปนะคะรอค่ะ ผลน่าจะออกช่วงบ่ายของวันพรุ่งนี้ ยี่สิบ มีนาคม